สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผม Teddy และรายการ Zad Channel ครับ วันนี้จะนำเคล็ดลับดีๆมาฝากครับ นั่นก็คือเวลาที่เราไปเที่ยวใช่ไหมเราก็จะถ่ายรูปถ่ายใช้มือถือเราถ่ายรูปออกมาทีบางทีเป็นร้อยร้อยรูปเลยครับ แล้วทีนี้ปกติมันก็ต้องมาแต่งสีกันหน่อยใช่ไหมมันถึงจะสวยครับ แต่ทำไมอ่ะเวลาแต่งปุ๊บโอ้โหมันแต่งยากมากเลย แล้วบางทีสีก็ไม่เหมือนกันอ่ะไปถ่ายที่เดียวกันสิบมุมสีไม่เหมือนกันเลย อยากให้มันเป็นโทนเดียวสีเดียวกันเป๊ะๆทำได้ไหมทำได้ครับแล้วฟรีด้วยไปดูวิธีทำกันครับ วันนี้ครับเราจะมาทำการแต่งรูปโดยใช้แอปพลิเคชันฟรีจาก Google ที่มีชื่อว่า Snapseed ตัวนี้ครับ สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ครับ ไปดาวน์โหลดมาใช้กันฟรีๆได้เลย เมื่อได้ตัวแอปพลิเคชันมาแล้วครับ เราก็มาแตะที่ตัวแอปครับ แตะที่เครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มรูปครับ หลังจากนั้นก็เลือกเลยครับว่ารูปที่เราต้องการแบบไหน สมมุติผมมีทั้งหมดอยู่ สาม รูปด้วยกันอยู่ตรงนี้เนาะ เราต้องเริ่มจากการแต่งรูปรูปหนึ่งขึ้นมาก่อนครับ โดยการแต่งรูปนี้ก็จะมีเครื่องมือต่างๆ ทีมต่างๆ ให้เราเลือกครับ เราสามารถที่จะเลือกธีมไหนก็ได้ครับผม ลองดูซิว่าแบบนี้สวยไหม แบบนี้สวยไหมครับผม หากว่าคุณผู้ชมเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งนะแต่อยากได้รูปสวยๆก็สามารถเลือกแบบนี้ได้ครับ แต่ถ้าหากว่าครับผมเราต้องการแต่งให้มันมากกว่านี้ ให้มาแตะที่คำว่าเครื่องมือที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับคุณผู้ชมมาแตะคำว่าเครื่องมือปั๊บและจากนั้นมาแตะที่ขีดสามขีดในเรื่องการตั้งค่าตรงนี้เนาะแหมมันจะเห็นชัดไหมเนาะเดี๋ยวขออนุญาต ขยายนิดนึงแล้วกันครับผมอ่ะพอถึงตรงนี้นะเราสามารถที่จะใช้นิ้วของเราครับแตะไปที่หน้าจอและเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับคุณผู้ชมสังเกตแถบข้างบนนี้นะแถบข้างบนเนี่ยมันจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไปตามเราก็คือมืดและสว่างแบบนี้นะครับเราก็เลือกได้แต่นอกเหนือจากการมืดและสว่างครับเราสามารถจะใช้นิ้วของเราแตะปุ๊บแล้วเลื่อนขึ้นมาได้ฮะแตะแล้วเลื่อนขึ้นมานี่มันจะเจอกับเครื่องมืออีกหลายตัวเช่นการปรับคอนทราสต์การปรับความอิ่มตัวการปรับบรรยากาศไฮไลท์เงาและความอบอุ่นครับผมจริงๆมันจะซ่อนไว้ทำไมก็ไม่รู้เนี่ยเราต้องทำแบบนี้เนาะพอเลือกแล้วก็ปล่อยนะครับแล้วก็สลับเลยแล้วก็เลื่อนไปซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับว่าต้องการแบบไหนอ้าวทีนี้มาเลือกความอิ่มตัวปรับความอิ่มตัวนิดนึงแล้วกันนะครับผมเลือกที่มาอีกอะไรล่ะบรรยากาศอ่าจากนั้นเลือกที่มาไฮไลท์ไฮไลท์ส่วนสีขาวนะครับเนาะต้องการลบเงาไหมเงาเยอะไปไหมจากนั้นก็ความอ่าความอบอุ่นนะครับก็คือต้องการให้สีออกแบบเฮ้ยออกแบบน้ำเงินน้ำเงินหน่อยฟ้าฟ้าหน่อยหรือว่าเอาออกเหลืองๆอ่าสมมติเราแต่งได้เรียบร้อยแล้วนะเรามาแตะตรงนี้เลยครับตรงเครื่องหมายถูกที่อยู่ด้านล่างฮะแตะโชว์เข้าไปนะทีนี้ครับผมหากว่ารูปต่อไปเราต้องการแต่งให้เป็นแบบโทนเดียวกันอีกแต่ไม่ต้องมาทำเลื่อนแบบนี้แล้วนะให้มาแตะที่คำว่ารูปแบบที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับป๊าบเข้าไปนะฮะเห็นไหมมันเป็นแถบธีมที่ขึ้นมาใหม่เอ่อขึ้นมาเหมือนตอนแรกที่เราทำนะครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเมื่อเราเลื่อนมาตรงนี้สุดครับเราจะเจอกับเครื่องหมายบวกตรงนี้ซึ่งเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับจะเป็นตัวที่เก็บแม่แบบของตัวแรกที่เราทำนี้ทำไว้เพื่อไปแต่งกับรูปอื่นๆครับอ่ะมาแตะที่เครื่องหมายบวกเลยครับจากนั้นก็ตั้งชื่อนะฮะสมมุติชื่อ A แล้วกันเนาะจากนั้นแตะคำว่าตกลงครับปั๊บเข้าไปครับนี่ก็จะเป็นชื่อ A ตรงนี้เลยนะหลังจากนั้นครับเรามาแตะเปิดอีกทีหนึ่งครับเพื่อเปิดรูปต่อไปเปิดครับผมอ่ะ มาดูรูปต่อไปรูปที่สองนะ แทนที่เราจะไปนั่งแต่งแบบเมื่อกี้นะ เราก็มาแตะที่คำว่า A ตัวเดียวเลยครับ นี่ฮะแค่นี้เองครับ แตะเครื่องหมายถูกต้องเข้าไปเรียบร้อยครับผมนี่เสร็จเรียบร้อย แต่อย่าลืมว่าทุกๆ ครั้งนะครับผมให้แตะคำว่าส่งออกด้วยนะ เวลาที่เราต้องการจะเซฟนะครับ ในกรณีที่เป็น iPhone ก็แตะส่งออกนะ และก็แตะบันทึกนะครับ ซึ่งบันทึกเนี่ยจะมี สอง อย่างให้เราเลือกก็คือ บันทึกคือบันทึกซ้ำในรูปภาพเดิมไปเลย หรือบันทึกสำเนา บันทึกสำเนาก็คือรูปเดิมก็จะเป็นสีเหมือนเดิมทุกอย่างครับ แต่รูปตรงนี้ก็จะถูกบันทึกเป็นรูปใหม่ครับผมเราก็บันทึกสำเนาไปเลยก็ได้ แค่นี้ฮะเราก็สามารถที่จะแต่งรูปที่ไปถ่ายครั้งเดียวกัน ให้ได้โทนสีแบบเดียวกันทั้งหมดครับ ชอบใจอย่าลืมกด subscribe ติดตาม Zad Channel ครับเราจะพบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ